สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล 4 ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 641 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับพระบ้านเครื่องรางนะครับผมของเก่าเก็บสะสมราคาดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจรับชมแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผม 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องนะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจนะครับว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขนะครับผมขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่21ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่ใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมเน้นย้ำกันอีกครั้งนึงนะครับผมทางช่องของผมนะครับผมจะส่งพระให้ตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปนะครับผมก็จะได้รับพระที่ตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมขออนุญาตนะครับซูมกล้องเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะลงรายละเอียดแต่ละองค์นะครับผมให้รับชมกันนะครับเปิดมาที่รายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นวัตถุมงคลนะครับผมของหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีเป็นเหรียญสิริมงคลปี16นะครับแล้วก็เจ้าสัวนะครับ นี่นะครับ ปี35นะครับผมคู่นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา700บาทนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมมันจะเป็นเหรียญเสริมสิริมงคลลงยาแดงนะครับพี่ๆแล้วก็ลงยาที่จีวรนะครับผมดูเลยครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่1นะครับ คู่นี้700บาทนะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับ700บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับ เป็นเหรียญเสริมสิริมงคลปี 2516 นะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆนะครับผมลงยานะครับพี่ๆ ท่านใดดูแล้วถูกใจก็รีบโทรรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับผมที่ผมแบ่งปันให้คู่กันนะครับพี่ๆคู่นี้นะครับผมหมายเลขที่ 1 นี้นะครับ700 บาทนะครับผมอันนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับผม เนื้อทองทิพย์นะครับผมหรือว่าเนื้อทองฝาบาทนั่นเองนะครับ ดูนะครับผมสีทองแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผมเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมนะครับ ท่านใดกำลังตามหาอยู่นะครับผมลองดูลองชมองค์นี้ดูได้นะครับผม ผิวสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับถ้าหากว่ายังดูไม่ชัดอย่างไรนะครับผมสามารถสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมมีรูปภาพให้รับชมกันนะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่1นะครับผมเปิดแบ่งปันให้คู่นี้นะครับ700 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่2นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับผม300 บาทนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับผมพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่2นะครับผม ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยม เป็นเลี่ยมกรอบแบบนี้นะครับผมเก็บไว้เลยนะครับผมจากเจ้าของเดิมนะครับ นี่นะครับผม300 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมรายการที่3นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคา300 บาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับนะครับผมพระสมเด็จเกศชัยโยหมายเลข3นี้นะครับผม เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ300 บาทนะครับผม300 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลข3นี้นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมสวยมากนะครับพี่ๆ ท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้เลยนะครับผม ทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่3นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา300 บาทนะครับถัดมานะครับผมรายการที่4นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมหลังหนุมานนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ มาพร้อมกับเป็นการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมหลังหนุมานเชิญธงปี21นะครับหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้พร้อมการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้นะครับผมรายการนี้หมายเลขที่4นะครับเอาราคานี้นะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมหลังหนุมานเชิญธงแบบนี้นะครับ ดูนะครับผมเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับดูผิวเหรียญนะครับผมสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม600 บาทนะครับผม600 บาทจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับผมดูนะครับดูกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆ อยากให้พี่ๆนะครับผมได้องค์ที่ชอบใจนะครับได้องค์ที่ถูกใจนะครับผมไปเช่าหาเช่าบูชากันนะครับ นี่นะครับปี2521นะครับผมในงานผูกพัทธสีมานะครับ หนุมานเชิญธงแบบนี้นะครับผม สวยงดงามนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับหมายเลขที่4นะครับ600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมรายการหมายเลขที่5แล้วนะครับผมนี่จะเป็นพระสมเด็จโตนะครับ นี่นะครับผมเป็นพระสมเด็จโตนะครับผมพงมะรังสีนะครับผมเป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อกระเบื้องเคลือบเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับองค์นี้เอา300 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่5นะครับผม300 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จโตนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการที่5นะครับผม ดูนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับดูผิวกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่5นะครับผม300 บาทนะครับผมพร้อมเลี่ยมเดิมแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับพี่ๆหมายเลขที่6นะครับองค์นี้เปิดแบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับผมสำหรับรายการที่6นี้นะครับผมเป็นหลวงพ่อแก้วนะครับผม เนื้อผงคลุกลักนะครับผมพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับ นี่นะครับวัดเครือวันนะครับผมเป็นสุดยอดพระปิดตาเลยนะครับพี่ๆเนื้อผงคลุกลักนะครับ หลวงพ่อแก้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม400 บาทนะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่6นะครับ ถัดมานะครับผมรายการหมายเลขที่7แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมจะเป็นนะครับ ปิดตากระหนกข้างนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้เอา600 บาทนะครับสำหรับปิดตากระหนกข้างฝังตะกรุด3ดอกนะครับพี่ๆเนื้อก้นครกนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมสอบถามมากันได้นะครับ นี่นะครับผมตรงนี้เป็นกระหนกข้างนะครับผมอันนี้เป็น นิ้วมือนะครับ นี่นะครับฝังตะกรุดตรงด้านล่างนี้นะครับผม รูปภาพทุกองค์มีให้รับชมก่อนนะครับผมสามารถทักมาขอดูกันได้นะครับพี่ๆถ่ายไว้ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมวันนี้ผมเน้นย้ำให้เลยนะครับ เป็นหลังยันตรีแบบนี้นะครับผมองค์นี้นะครับ600 บาทนะครับผม600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมหมายเลข8นะครับผมเป็นปิดตานะครับพิมพ์จัมโบ้2นะครับจะคนละพิมพ์กับองค์เมื่อกี้นะครับผมองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อก้นครกนะครับผมหรือว่าเนื้อลายเสือนั่นเองนะครับผมเอา500 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สำหรับปิดตาพิมพ์จัมโบ้2หมายเลข8นี้นะครับผม ดูนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมอาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผม ตรงนี้นะครับผมจะมีฝังตะกรุดด้วยนะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับผมดูนิ้วมือนะครับผมสวยคมชัดแบบนี้นะครับ ใบหูนะครับผม นี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่8นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ500 บาทนะครับผม นี่นะครับผิวสวยมากนะครับพี่ๆสำหรับเนื้อก้นครกนะครับผมหรือว่าเนื้อลายเสือหมายเลข8นี้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลข9นะครับผมจะเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับหลวงพ่อคูณนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเนื้อทองแดงนะครับปี36วัดแจ้งนอกนะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผมหมายเลขที่9องค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับหลวงพ่อคูณนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับผมต่อโค้ดตรงนี้นะครับเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่9นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับพี่ๆรายการนี้เลยนะครับ ปี36นะครับผมวัดแจ้งนอกนะครับในเมืองนครราชสีมานะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม400 บาทนะครับผมเฉพาะ EP นี้เลยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นสมเด็จนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆแต่ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าพิมพ์อะไรนะครับแต่เจ้าของเดิมแกแจ้งว่าเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับคล้ายๆพิมพ์เกศชโยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมแต่จะองค์เล็กกว่าเกศชโยนะครับรายการหมายเลขที่10นี้นะครับผมองค์นี้เอา300 บาทนะครับสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงนะครับผมนี่นะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขที่10นะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ300 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นปิดตานะครับหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆหมายเลขที่11นะครับผมรายการนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา300 บาทเหมือนกันนะครับสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆ300 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ท่านใดยังดูไม่ชัดก็ ทักไลน์มาเลยนะครับผม @174OIPTQ นะครับ หรือว่าจะโทรมาในเบอร์ก็ได้นะครับผม 0903251096 นะครับถ้าพี่ๆแอดไลน์ไม่เป็นเดี๋ยวผมแอดไปก็ได้นะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่11นะครับผม300 บาทนะครับสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นสมเด็จเปลวเพลิงหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับผมหมายเลขที่12นะครับ รายการนี้นะครับผม300 บาทเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับผมสำหรับสมเด็จเปลวเพลิงนะครับผมหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ300 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมองค์นี้ถือว่าผิวสวยมากนะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการนี้หมายเลขที่12แล้วนะครับผม300 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับ สวยงดงามนะครับผมสำหรับพระสมเด็จเปลวเพลิงนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆหมายเลข13ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามนะครับองค์นี้นะครับผมเอา350นะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกลั่นปี2469นะครับผมเลี่ยมเดิมแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ350 บาทเท่านั้นนะครับผม ปี2469นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ลองดูกันได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เป็นที่ระลึกนะครับผมในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับผม วัดพญาการามนะครับผมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลข13นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ350 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่14แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา300 บาทนะครับผมเป็นพระเนื้อดินนะครับพี่ๆหมายเลขที่ 14 นี้นะครับผม300 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่ 14 นะครับผมใน EP นี้นะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับ กันได้เลยนะครับผม สวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม สำหรับนะครับผมรายการนี้นะครับ หมายเลข 14 นะครับ เป็นพระหลวงพ่อโตนะครับผมวัดบางกระทิงนะครับพี่ๆอันนี้เป็นใต้ฐานนะครับ ขออนุญาตนะครับ ผมลงกล้องให้ดูที่ใต้ฐานองค์พระองค์นี้กันนะครับ ผมนี่นะครับ ผิวถือว่าสวยมากนะครับ ผมรายการนี้นะครับ 300 บาทเท่านั้นนะครับ ผมองค์นี้นะครับ หมายเลขที่ 14 นะครับ ผมใน EP นี้นะครับ ถัดมานะครับพี่ๆเป็นรายการที่ 15 แล้วนะครับ ผมรายการนี้นะครับ จะเป็นนะครับผมเหรียญนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับ ผมที่ผมได้นำมาแบ่งปันให้พร้อมกันนะครับ ก็จะมีเป็นเหรียญโชคดีนะครับ ผมพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็เหรียญเป็นองค์นี้เป็นเหรียญล้อแม็กนะครับ ผมนี่นะครับ คู่นี้นะครับผมเอา 550 นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่เหรียญโชคดีพิมพ์ใหญ่กันก่อนเลยนะครับ ผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผม อันนี้อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเลยนะครับพี่ๆเลี่ยมเดิมๆเลยนะครับ สำหรับเหรียญโชคดีพิมพ์ใหญ่นะครับ ผมหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับ สำนักสุสานไตรรักษ์นะครับ ผมด้านหลังจะเป็นหลังหนูนะครับ นี่นะครับ ปี 32 นะครับพี่ๆดูนะครับ ผมดูกันได้เลยนะครับ โชคดีหลวงพ่อเกษมนะครับ ผม ถัดมานะครับ ผมจะเป็นล้อแม็กนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นล้อแม็กหลวงพ่อเกษมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับ ผมคู่นี้หมายเลข15นะครับ ผมแบ่งปันให้ในราคา 550 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ผม ดูกันชัดๆเลยนะครับ ผมท่านใดนะครับ กำลังตามหาอยู่นะครับ ผมหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆนี่นะครับลองพิจารณา2องค์นี้ดูได้นะครับ ผม ผิวก็จะสวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นนะครับ ผมปี 3น่าจะ36นะครับพี่37นะครับ ผมนี่นะครับ รุ่นบารมี83นะครับ นี่นะครับ ผมด้านหลังนะครับ สวยมากครับพี่ๆหมายเลข15นี้นะครับ คู่นี้550 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ผมถัดมานะครับ ผมหมายเลขที่16แล้วนะครับ ผมรายการนี้นะครับ จะเป็นวัตถุมงคลนะครับ ผมหลวงพ่อเงินนะครับ ผมทั้ง2รายการนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะมีหลวงพ่อเงินนะครับ พุทธโชติพิมพ์ขี้ตานะครับ อันนี้เป็นปี 2537นะครับ ออกวัด ทุ่งน้อยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เป็นอีกองค์นึงเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เหมือนกันนะครับ เป็นจอบใหญ่นะครับ เป็นรุ่นฟ้าคำรณนะครับ ปี 2534นะครับ อันนี้ออกวัดคงคารามนะครับ ผมตำบลบางคลานนะครับ2รายการนี้นะครับ ผมเอา400 บาทนะครับ ผม400 บาทนะครับพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นรูปหล่อนะครับพี่ๆอีกองค์นึงจะเป็นจอบนะครับ นี่นะครับผม ดูนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวก็จะ เดิมๆตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ ให้เป็นใต้ฐานนะครับผม นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลข16นะครับผม2รายการ400 บาทเท่านั้นเลยนะครับถัดมาอีกรายการหนึ่งก็จะเป็นจอบใหญ่นะครับผมหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับ รายการหมายเลขที่16นะครับผมใน EP นี้นะครับ ด้านหลังก็จะต่อโค้ดแบบนี้นะครับผม นี่เป็นรุ่นฟ้าคำรนนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ400 บาทนะครับผม2รายการนะครับผม ราคานี้ได้2รายการเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้หมายเลขที่16นะครับผมใน EP นี้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่17แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับ จะเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมหลวงพ่อพรหมนะครับวัด ขนอนเหนือนะครับผมนี่นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับพี่ๆปี2527นะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมสำหรับหมายเลขที่17องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อพรหมนะครับผมวัดขนอนเหนือรุ่นพิเศษนะครับ หมายเลขนี้แบ่งปันให้ในราคา300 บาทนะครับผมสำหรับรายการที่17ใน EP นี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูกันเลยนะครับผม นี่นะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับผม300 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผม หมายเลขนี้หมายเลขที่17นะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมสอบถามมากันได้นะครับ ผิวก็จะสวยตรงตามอย่างนี้อย่างแน่นอนนะครับพี่ๆเช่าบูชารายการไหนไปได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนเลยนะครับถัดมาครับผมเหรียญดวงดีนะครับผมไหว้ครูปี67หลวงปู่ศิลานะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่18นะครับผมรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับผมองค์นี้ขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมสำหรับเหรียญดวงดีหลวงปู่มหาศิลานะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ นี่นะครับผมดวงดีนะครับปี67นะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับผม หลวงปู่มหาศิลานะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นพญานาคนะครับผมนี่นะครับพระราชวัชธรรมโสพลนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ต่อโค้ดหมายเลข634นะครับผม นี่นะครับผมผิวสวยๆเลยแบบนี้เลยนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่18นี้นะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นพระสิบทัศนะครับผมหลวงพ่อเงินหมายเลข19นะครับ รายการนี้300 บาทนะครับผม สำหรับพระสิบทัศนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆหมายเลขที่19นะครับผม นี่นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคา300 บาทนะครับผม อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเดิมๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม ท่านใดถูกใจนะครับผมหรือว่ามีมุมไปต่อนะครับ สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆยินดีแบ่งปันให้ทุกๆท่านเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่19นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา300 บาทนะครับถัดมานะครับผมรายการรองสุดท้ายนะครับผมใน EP นี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหมายเลขที่20นะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับผมสำหรับ เหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ดูนะครับผมสภาพผิวองค์นี้นะครับอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถ้าท่านใดชอบความเก่าความเดิมนะครับผมลองดูกันได้นะครับ ปี 2530นะครับพี่ๆอายุ82 ปีนะครับเนื้อทองแดงนะครับ พระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่20แล้วนะครับผม400 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่21นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นสร้อยนะครับพี่ๆอันนี้นะครับผมนำมาแบ่งปันให้เป็นพิเศษเลยนะครับผมเฉพาะ EP นี้เลยนะครับผมท่านใดนะครับกำลังตามหานะครับสร้อยห้อยพระอยู่นะครับผมลองดูเส้นนี้กันดูก่อนได้เลยนะครับนี่นะครับผมจะเป็นห่วงตรงนี้นะครับพี่ๆด้านซ้ายด้านขวานะครับ นี่นะครับ จะเป็น3ห่วงนะครับพี่ๆตรงนี้1นะครับแล้วก็ตรงนี้อีก1นะครับ อันนี้เป็นห้อยพระหลักนะครับผมแล้วก็ด้านข้างอีก1นะครับผม3ห่วงแบบนี้นะครับผมเป็นสร้อยนะครับแล้วก็คล้ายๆเม็ดประคำแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ลักษณะผิวนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับเส้นนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับผมแต่ถ้าท่านใดสนใจพร้อมกับพระองค์ใดก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมลดให้อีกนะครับผม นี่นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆตรงนี้เป็นสีขาวนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็จะเป็นห่วง3ห่วงนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่21นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับสร้อยนะครับผมรายการนี้นะครับท่านใดอยากดูรูปภาพก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม @174OIPTQ นะครับเบอร์โทร 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ